ออนไลน์กันเยอะเหลือเกิน เราก็จะต้องมีผู้นำทางความคิดกันบ้างนะครับ นั่นก็คือ นะครับ แม่ติ๋วครับคุณนารีรัตน์ว่องไวครับ
รวมไทยสร้างชาติสามัคคีมีความมุ่งมั่นรักสถาบันรักชาติกษัตริย์ นี่คือพวกเราทุกคนขออุทิศตนด้วยความซื่อสัตย์ นี่คือรวมไทยสร้างชาติ
ตบมือดังๆ
โหล ก็กราบเรียนท่าน หัวหน้าพรรคแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็แม่ติ้วก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยพูดต่อหน้าคนเยอะๆอย่างนี้ก็คือเวลาพูดใน TikTok อาจจะมีคนดูเป็นหมื่นก็จริงแต่เราไม่ได้เจอแบบนี้นะคะก็เลยตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ขออนุญาตนะครับขอเสียงปรบมือให้กับแม่ติ้วให้หายตื่นเต้นนะครับ
ก็
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ นะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวถ้ามาคนเดียวคงไม่กล้ามานะคะก็มีเพื่อนๆนะคะซึ่งพวกเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีเป็นร้อยท่านนะคะแต่วันนี้จะมีตัวแทนมานะคะก็นะคะก็ท่านแรกนี่นะคะก็ตัวตึงของเรานะคะก็คือท่านดร.พราวอิสรานะคะ ที่เป็น ท่านเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็สถาปนิกนะคะแล้วก็เป็นคุณพ่อลูกอ่อนด้วยนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณต้องตานะคะ คุณต้องตานี่ก็คือเป็นแฟนคลับลุงตู่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นแฟนด้อมตัวยงนะคะของท่านพีนะคะ และอีกท่านหนึ่งก็คือพี่เกียวนะคะพี่เกียวก็คือเป็นแฟนคลับนะคะของคุณพีเหมือนกันนะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ นะคะ คือจุดเริ่มต้นของแมทธิวเนี่ยนะคะก็อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ ที่บ้านทำคือทำมาหลายอาชีพแล้วพอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วมันก็มีอะไรที่แบบว่า มันก็เปลี่ยนไปตามนะคะพอผู้นำเปลี่ยนแล้วอะไรมันก็เปลี่ยนแล้วแบบคนกลุ่มรากหญ้าอย่างเราเนี่ยคือโอกาสที่มันจะ ประสบความสำเร็จมันมีน้อยมากแล้วก็ แต่เราก็ไม่ได้เคยคาดหวังกับนักการเมืองไม่ได้เคยคาดหวังว่าใครมาเป็นผู้นำแล้วจะทำให้เรารวยหรือไม่รวยแต่เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เราได้มาเจอแล้วก็รู้จักลุงตู่ก่อนหน้านี้แม่ติ้วก็ไม่ได้รู้จักลุงตู่เหมือนกันนะคะคือเป็นนายกมาจะ9 ปีแล้วแม่ติ้วเพิ่งจะมารู้จักลุงตู่ได้ เมื่อปี 65 นะคะแล้วก็ท่านพีเองเนี่ยแม่ติ้วก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่สนใจคือเรา คนอีสานส่วนใหญ่ค่ะเขาจะตั้งหน้าทำมาหากินนะคะก็ไม่ได้สนใจนักการเมืองค่ะเวลาเลือกตั้งทีก็จะเห็นผู้สมัครนะคะหาเสียงหาคะแนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปนะคะส่วนคนเลือกส่วนใหญ่ก็คือ ก็เงินไม่มาค่ะไม่เป็นส่วนใหญ่แบบนี้ พอแม่ติ้วมารู้จักลุงตู่นะคะเห็นผลงานท่านเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เฮ้ยเราก็รู้สึกงงว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยหรอเฮ้ยมันมีโครงการนี้ด้วยหรอซึ่งเราไม่เคยรู้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้ นะว่าจะมีผู้นำดีๆแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะแม่ติ้วก็เลยเริ่มที่จะทำช่อง TikTok นะคะตั้งแต่ปี 65 นะคะก็คือตั้งแต่วันที่รู้ว่าลุงตู่มีผลงานอะไรบ้างเพราะว่าท่านก็ถูกโจมตีจากฝั่งตรงข้ามเยอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง คือคนไทยก็คงจะไม่รู้เหมือนเราอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเริ่มทำมาพูดถึงลุงตู่แล้วก็จะร้องไห้ ก็เริ่มทำช่อง TikTok นะคะแล้วก็พยายามเชียร์ท่านทุกอย่างเลยแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะว่า คือรวมไทยสร้างชาตินี่ก็คือเป็นพรรคใหม่แล้วลุงตู่ก็โดนเยอะนะคะโดนกระแส สื่อเยอะมากๆแล้วก็แพ้ไปซึ่งเราก็รู้สึกว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ เป็นเพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็เป็นพรรคใหม่ แล้วก็โซเชียลก็สู้เขาไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างแถวบ้านแม่ติ้วเนี่ยนะคะคือ ไม่รู้นะคะว่าลุงตู่ย้ายมาอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้ว เขายังเข้าใจว่าลุงตู่ยังอยู่พรรคพลังประชารัฐอยู่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะคนรักลุงตู่เยอะนะเพียงแต่ อาจจะ กระแสสู้เขาไม่ได้ก็เลยเนี่ยค่ะรวมกับเพื่อนๆแล้วก็พยายามช่วยกันพูดนะคะเพราะว่า จากกลุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันกระจายไปมันก็จะกลายเป็น พลังที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะพวกเราก็เลยช่วยกันนะคะช่วยกันก็อาสามาด้วยใจค่ะก็ไม่ได้อยากเป็นนักการเมืองไม่ได้อยากมายุ่งอะไรเกี่ยวกับนักการเมืองเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่อินฟูทุกคนอะค่ะส่วนใหญ่เราจะเป็นคนที่ชอบความอิสระเราไม่ชอบอยู่ภายใต้กฎภายใต้กฎเกณฑ์อะไรมากแต่เรารู้สึกว่าเราแค่อยากช่วยนะคะอยากช่วยก็คือ เราเห็นว่านโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติคือเป็นนโยบายที่จะทำให้ ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้อนาคตประเทศไทยลูกหลานของเราเนี่ยค่ะก็เขาโตมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็เลยสนับสนุนเต็มที่แล้วก็มีเวลาว่างก็ช่วยตลอดนะคะ <laughs> คือจริงๆแม่ติ้วก็ทำงานตลอดเลยนะคะลงไร่ลงสวนนะคะแล้วก็เป็นแม่ดูแลลูกสองคนไปรับไปส่งโรงเรียนก็คือเวลาว่างก็คือเราก็ ขึ้นไลฟ์ขึ้นมาบอกเพื่อนๆใน TikTok ซึ่งตอนแรกๆพูดคนเดียวอะค่ะตอนแรกๆพูดคนเดียวมีคนดู5 คน 10 คนอะไรเงี้ยเมื่อปี 65นะคะแต่ว่า ก็ขยับขึ้นขยับขึ้นจนปัจจุบันนี้ก็มี ขึ้นไลฟ์ทีก็ยอดคนดูหลักหมื่นนะคะก็คือสลับเข้าสลับออกในช่องนะคะแล้วก็ มีลงสื่อบ้างอย่างเช่น Top News มีลงสื่อ ในช่องแอปแดงนะคะYouTube อะไรอย่างนี้นะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ยิ่งเรายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนรักรวมไทยสร้างชาติเพิ่มมากขึ้นมีคนรักลุงตู่เพิ่มมากขึ้นจากที่เราคิดว่าเราเป็นเสียงเล็กๆที่มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยแต่พอเราได้ไปอ่านคอมเมนต์จาก ทุกคนแฟนคลับทุกคนที่เขาคอมเมนต์ให้กำลังใจเราให้กำลังใจลุงตู่ให้กำลังใจรวมไทยสร้างชาติแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากช่วยเราอยากให้รวมไทยสร้างชาติไปให้ถึงฝันนะคะอยากให้ท่านพีได้เป็นนายกนะคะแล้วก็รวมไทยสร้างชาติ นะคะ แล้วก็รวมไทยสร้างชาตินะคะได้เป็นรัฐบาลนะคะบริหารประเทศนะคะแล้วก็ดูแลคนไทยทั้งประเทศตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
ส่งเสียงปรบมือนะครับให้กับแม่ติ้วครับคุณนารีรัตน์ว่องไวนะครับ ถือว่าแม่ติ้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เสียสละนะครับเริ่มจากการไลฟ์คุยคนเดียวก่อนนะฮะวันหลังเนี่ยเวลาที่แม่ติ้วเนี่ยนะครับไปทำนาทำไร่เนี่ยนะครับอย่าลืมนะฮะว่าทำนาไปก็พูดถึงรวมไทยของเรา